วันนี้เราจะคุยเรื่องของฟังนะคะ เมื่อกี้เราคุย past sim past con ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราจะคุยกันถึง past tense ธรรมะ ธรรมะดา เออ เราคุยถึง past simple ธรรมดา อ่ะน้องมิวสิกดูตรงนี้ไว้ให้ดี past โอ้โห ดูดิ คนอะไรกะได้ดีเลงได้สวยงามมาก past simple ธรรมดา ซึ่ง past simple เนี่ยเราก็รู้เป็นเวลาช่วงไหนคะ อ่ะอะไรคะ อ่ะอะไรคะ อ่ะดีต้องใช้ verb ช่องที่ 2 ซึ่งพี่บอกแล้วว่า verb ช่องที่ 2 ต้องเติม e อะไร เออ แต่ เราต้องพูดจาให้ดีนะคะ น้องบีชนะคะ เราไลฟ์สดอยู่นะคะ อ่ะเติม ed แต่อันนี้ทุกคนยังตามทันอยู่เนาะแต่มันจะมี verb บางตัวที่มันทำไมคะ ที่มันทำไมคะ มันทำไมคะ มันทำไมคะ มันต้องใช้ความทรงจำเพราะมันทำไม มันทำไมคะ มันทำไมคะน้องมิวสิกช่วยตอบหน่อยค่ะ มันทำไมคะ verb บางตัวมันไม่เติม ed แต่มันทำไมคะ เออ คือบางอันเนี่ย สมมุติว่าเธอลงท้ายด้วย y มันก็จะเป็น i แล้วเติม ed ใช่ปะแต่บางตัวมันซับซ้อนกว่านั้นคือมันทำไม เปลี่ยนรูปไปเลย คือต้องระวังตรงนี้คือไอ้ตรงที่มันเปลี่ยนรูปไปเลยอะ่ะ เข้าใจไหมคะ อ่ะ ก็คือบางตัวเปลี่ยนรูปไปเลย เนี่ยพวกเนี้ยที่โรงเรียนชอบออกอะ่ะ เปลี่ยนรูปไปเลย มิวสิกยกตัวอย่างให้พี่สักคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ บางตัวเปลี่ยนรูปไปเลยเนี่ย
เปลี่ยนได้ไงพี่
ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยที่เมื่อกี้เราทำกันอะ buy เป็นอะไร buy ใช่ เออ เนี่ย อันนี้คือปัจจุบัน ส่วนอันนี้คือ อันนี้คือ อดีตเข้าใจไหมคะ นี่คือเรื่องของ tense แต่ถ้าเมื่อกี้ที่เราพูดเรื่อง good เป็น well มันเป็นเรื่องอะไร adjective adverb คนละเรื่องกันนะ เราต้องแยกให้ดีนะคะ นี่คือกริยา นี่คือปัจจุบัน นี่คืออดีต ผ่านไหมคะ ใช่ is am are ผ่านเป็นอะไรคะ was กับ were อย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยเราต้องจำอ่ะ อุ้ยทันไหมลูก พวกนี้ easy easy เนาะ เออ ก็คือว่าส่วนใหญ่เติม ed ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed แต่บางตัวอย่างเงี้ยเปลี่ยนรูปไปเลย buy เป็น bought ตัวนี้ซื้อ เนี่ยก็คือซื้อเป็นปัจจุบันหรือซื้อไปแล้ว ถ้าซื้อไปแล้วเราจะใช้ buy ได้ไหม ไม่ได้เราต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้ bought นะคะ สมมุติว่า เฮ้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปซื้อของที่จตุจักรอย่างเงี้ยต้องใช้ bought แล้ว เข้าใจไหมคะภาษาอังกฤษมันจะเปลี่ยนเนาะ มันจะไม่ใช่ซื้อ ซื้อและซื้อ นะคะ เออ มันมี buy แล้วมันก็มี bought นะคะ is am are คือเป็นอยู่ คือถ้าเกิดเป็นอดีตเราใช้ was กับ were ดีมากสุดยอดมาก อ่ะ และเมื่อกี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้แปลว่าอะไรคะ catch จับ เปลี่ยนเป็นอะไร ฮะ caught นะคะ ได้ไหมคะนี่นะคะ อันนี้ต้องจำให้ได้เรื่องของกริยา3ช่อง ซึ่งอดีตเราจะใช้ช่องที่ 2นะคะ ทีนี้เรื่องมันก็จะมีซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่เวลาที่เราจะทำประโยคปฏิเสธ อะไรของเราเนี่ยประโยคปฏิเสธสิคะ ทีนี้พี่ก็จะทำอย่างนี้ สมมุติว่าพี่บอกว่า ฉันซื้อรถเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราแต่งประโยคว่าไง ฉันซื้อรถเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฉันซื้อรถ I bought a car อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว last week I bought เนี่ย a car ใช่ไหมแล้วก็ last แล้วก็ week ได้ไหมคะ I bought a car last week เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยพี่ก็ใช้ verb ช่องที่เท่าไหร่เข้ามา ช่องที่2ทีนี้เอาเอ้ยช่วยหน่อย เราจะปฏิเสธสิ่งนี้เราทำยังไง ปฏิเสธ ฮะ บางคนพูด I not bought ถูกไม่ถูก ผิด ต้องทำไง ต้องทำไง ทำไงเอ่ย อะไรยังไงดี อะตอมช่วยหน่อย อยู่ตรงนี้กัน3 ล้านชีวิต แต่ พอเวลาถามความรู้เสมือนไม่มีตัวตน <laughs> อ่ะ ฮะนี่ไง เวลาที่เราพูดบอกว่าอยู่กับเรื่องสอนภาษาอังกฤษ เออ นั่นแหละ แบบพูดเหมือนแบบมีคนเยอะมาก แต่พอถามความรู้เสมือนไม่มีตัวตน <laughs> นะอ่ะ เวลาเราปฏิเสธเราทำยังไงเร็ว I อะไรนะ อะไรนะ หุยอุ้ย พี่ได้เห็นการพัฒนาของเราแล้วมา ตอบเลยค่ะ I อะไรนะลูก อ่ะ เอ้ยว่าไง เอ้ยว่าไง เอ้ย อุ้ยช่วยกันมา ฮือเลยอะ เวลาเราปฏิเสธเราใส่ I not bought ไม่ได้ถูกปะ เวลาเราปฏิเสธสมมุติเรามี verb อยู่อย่างเงี้ย ไม่เห็น is am are was were ไม่เห็น verb ช่วยใด ๆ ต้องไปดึงอะไรมาช่วย ดึงอะไรคะ verb to อะไรคะ เออ ต้องไปดึง verb to do จำไว้เลย ถ้าไม่มี is am are was were ไม่มี verb ช่วยตัวอื่น ๆ ต้องไปนึกถึง verb to do ซึ่ง verb to do จะใช้ do does ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ คำตอบคือว่า ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็น เพราะอะไรต้องเปลี่ยนเป็น did เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเวลาช่วงอะเก่งมากมิวสิกเข้าใจตรงนี้ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าประโยคบอกเล่ามันมี was มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ย was were อย่างเงี้ยเราใส่ was not were not ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น verb เนี่ยมาอย่างเงี้ย เห็นเดียวๆอย่างเงี้ย ไม่มี verb ช่วย ไม่มี is am are was were มาแบบอย่างนี้เราต้องไปนึกถึง verb to do ซึ่งตรงเนี้ยเราอยู่กันกับเวลาช่วงอดีตเราก็เลยต้องใช้เป็น verb ช่องที่ 2 ดีมาก ดังนั้นเราใส่อะไรคะ น้องบีชคะ เราใส่อะไรคะ น้องบีช สติอยู่ตรงไหนแล้วมา เราใส่อะไรคะ
ปัญญาอยู่ที่ปัญญา
เออ อ่ะ บีชดูนี้นะลูก เป็น I did คืออันนี้เป็นเรื่องที่ช่วงนี้ก็จะสอบกัน ก็เลยเอามาโฟกัสนะคะ เป็น I did อะไรคะ I did not นะคะ
ทำไมเรียกโฟกัส
อ่ะ
มากเลย
ทำไมคะ เรียกใครคะ
เรียกโฟกัส
โฟกัสอะไรคะ โฟกัสใคร
คนที่ชื่อโฟกัส
คนที่ชื่อโฟกัสเหรอ ไม่มีในห้องนี้ไม่มีใครชื่อโฟกัสอย่า เดี๋ยวผีหลอก <laughs> I did not did not อะไรคะ did not อะไรคะ ฮะ
มีพี่โรงเรียนหนูชื่อโฟกัส
Did not I did not อะไรคะ Did not bought ไม่ได้ลูกจำไว้เลย เวลาใช้ did มาแล้วเนี่ย ตรงนี้ข้อสอบที่โรงเรียนชอบออกมาว่า did not bought จำไว้นะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรคะ ที่ถูกต้องคือมันต้องเป็น did not buy ค่ะ เวลาเราบอกความเป็นอดีตเราบอกแค่หนเดียวที่ did ค่ะ ที่เหลือเปลี่ยนกลับเข้ารูปพื้นฐานค่ะจำนะคะ did not bought ใช้ไม่ได้นะคะ ต้อง did not buy เท่านั้น โอเคนะ I did not buy a car ค่ะ แล้วก็ใส่ last week ไป โอเคไหมคะ ตรงนี้ก็ใส่ไป เออ อ่ะ ที่เหลือ จริงเมื่อกี้แบบลบโจทย์ออกไปไง ได้พอดี สุดค่ะ ตรงนี้ค่ะ ได้ไหมคะ มิวสิกพอเข้าใจไหมลูก เวลาเราตั้งประโยคคำถามนะคะ มันก็ง่ายมากค่ะ very easy มาก เราแค่ดึง did มาช่วยแล้วจับ did ไปไว้ด้านหน้า เข้าใจป่ะ นี่คือคำถามประเภท yes no question ก็จะกลายเป็นถาม อ่ะ เวลาเราถามคำตอบจะเป็น I ใช่ไหมคะ เราจะถาม did อะไรคะ ถามตัวเองไหมคะ เออ เราก็ต้องเป็น did you เข้าใจป่ะ ถ้าคำตอบเป็น I คำถามต้องเป็น you จะถามตัวเองไหม ฉันซื้อรถ <laughs> ใช่ไหมต้องถามคุณถูกไหมคะ เออ คุณน่ะซื้อรถเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ใช่ไหม ถูกไหมแล้วพอเวลาตอบ ใช่ ฉันน่ะทำดังที่โจทย์ว่าก็คือใช่กับไม่ใช่ เข้าใจยัง ก็คือดึง did ไปข้างหน้า เป็น did you buy a car Last week ได้ไหมคะ โอเคไหมโอเค อ่ะ ใส่ question word ลงไปนะคะ ทีนี้พอเวลาตอบ ถาม did ก็ตอบ did ก็เป็น yes I did, no I did not แค่นี้เอง พี่ว่าอันนี้น่าจะช่วยในการทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะคะมิวสิกว่าไหมอ่ะ เออ น่าจะช่วยในการทำข้อสอบอะค่ะ เออ อ่ะพี่เดี๋ยวพี่จะกดแชร์โพสต์ก่อน อ่ะมีใครถามอะไรไหมอ่ะ